ก็ตอนเป็นหัวหน้า
เพราะฉะนั้นผมไม่กลัว
คสชนี่แหละ
ผมไม่กลัวโคตรแม่งเลยตู่เนี่ย
<laughs>
ไอ้ห่า
ครับครับทีนี้
มา มาอะไรมาสั่งบล็อก อะไร สั่งยกเลิกพาสปอร์ตผมหนึ่งสองนะแล้วมาบล็อกบัญชีเงินฝากผมนะแม่งปล้นผมอะ
อ๋อ อ๋อ อืม
เงินในบัญชีน่ะเป็นเงินที่ผมเขียนหนังสือหามาด้วย
พี่ ใช่
หยาดเหงื่อแรงงานหยาดน้ำหมึกของผมเลยนะครับทุกบาททุกสตางค์
ถึง ถึงตอนนี้ก็ยัง ถึงตอนนี้ก็ยังบล็อกอยู่ใช่ไหมพี่
โอ้ย มันบล็อกตั้งแต่ผมอยู่เขมรนะเดือนแรกอะ
อืมครับ
เดือนมิถุนายน เดือนมิถุนายนน่ะมันรัฐประหารยี่สิบสองพฤษภาป
อืม ครับ
ีห้าเจ็ดใช่ไหม
อืม
ประมาณเดือนมิถุนาทุกอย่างผมผมโดนบล็อกหมดเลยจนกระทั่งบัดนั้นผมก็
ครับ แล้วแล้วพวกพวกทรัพย์สินทั้งหลายบ้านบ้านเบิร์นอะไรบ้านช่องห้องหออะไรต่างๆก็ก็อยู่ในการยึดครองหมดเลยเหรอ
ไม่ได้กลับไปย้อนดู อ๋อบ้านไม่ใช่มันบล็อกเฉพาะไอ้บัญชีเงินฝาก
อ๋อ บัญชีเอินฝากอ๋อครับแล้วก็พาสปอร์ต
เออแล้วกด คือผมมากด เอ ที เอ็ม ที่พนมเปญ
ไม่ได้หมดละ
กดไม่ได้แล้ว
อ๋อครับอืมพี่มี
อืม มันมี
หมายจับด้วยใช่ไหม
มันมีอำนาจอะไรมาทำกับผมแบบเนี้ยถามหน่อยเงินผมทุกบาททุกสตางค์เนี่ย
อ่า อ่า
มันมีอำนาจอะไรที่มาเรียกผมไปรายงานตัวมึงเป็นใคร
อืม
เออพ่อกูยังไม่เคยทำกับกูขนาดนี้เลยพ่อผมไม่เคยเรียกผมไปรายงานตัวเลย
ครับครับ ก็เขาถูกตั้งข้อหาว่าพี่เป็นภัยต่อความมั่นคงนะฮะเขาก็เลย
เออ มันก็เลยออกหมายจับผมสองหมายในเรื่อง
<laughs> อ๋อมีหมายจับด้วย
ไม่รายงานตัว
อืมอืมครับ
แล้วผมก็โดนหมายจับอีกสองหมายเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
แล้วก็โดนหมายจับอีกหนึ่งหมายคดีหนึ่งหนึ่งหกก็ไปจัดรายการร่วมกับลุงสนามหลวง
อืม
ข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร อะไรแบ่งแยกดินแดน
ใช่ครับอ่าฮะครับ
สั่งบล็อก อะไร สั่งยกเลิกพาสปอร์ตผมหนึ่งสองนะแล้วมาบล็อกบัญชีเงินฝากผมนะแม่งปล้นผมอะ
อ๋อ อ๋อ อืม
เงินสั่งบล็อก อะไร สั่งยกเลิกพาสปอร์ตผมหนึ่งสองนะแล้วมาบล็อกบัญชีเงินฝากผมนะแม่งปล้นผมอะ
อ๋อ อ๋อ อืม
เงินเพราะว่าเราอยู่ที่เขมรก็ตามอยู่ที่ลาวก็ตามเนี่ย
อืม
ก็อยู่อย่างไม่มีตัวตนเนาะ
อืม
บัตรอะไรสักใบก็ไม่มีเนี่ยไปไหนก็ พอเจ้าหน้าที่ก็ตรวจพาสปอร์ตเนี่ย
อืม
ก็แทบจะผมเกือบจะโดนจับเข้าคุกอยู่หลายครั้ง
อืม
โอ้ยต้องให้เจ้าหน้าที่ลาวที่เขาดูแลเราที่เขารักเราเนี่ย
อืม
มาเจรจาถึงขั้นต้องเจรจากับเจ้าแขวงนะกว่าที่จะ รอดมาได้เนี่ย
ครับอะไรที่จะทำให้เขารู้สึกว่า ปลอดภัยขึ้นไหมครับจากคำขู่นี้มีมาตรการมีคำชี้แนะมีคำแนะนำอะไรไหมครับ
ผมก็ไม่อยากไปแนะนำเพราะว่าแต่ละคนก็มีเงื่อนไขของตัวเองนะครับ
อืม
อย่างเช่น การจะขอลี้ภัยเนี่ยมัน เอ่อถ้าดูบทเรียนแล้วคือ เราต้องทำอย่าง
เป็น
อย่างอะไร อย่างเงียบที่สุดอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเราทำกระโตกกระตากเนี่ยเขาก็ดักทางได้เขาก็ไปกดดันสถานทูตประเทศนั้นได้
อ่า อ่าหรือประเทศนั้นได้ครับ
หรือแม้กระทั่งองค์กรอย่าง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยก็มีคนบอกว่า เอาก็จริงและคนที่เนี่ย ทำงานอยู่ใน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ประเทศไทยเนี่ย มันก็มี
สลิม
คนหลายแนวคิด
สลิมทั้งนั้นอะไรเงี้ยแหละ
นะครับ
<laughs> ครับ
เออ
อืม
ว่า เออเท่าที่รู้เนี่ยอย่างสถานทูตฝรั่งเศสเนี่ยคิวมันยาวเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับ
อืม ใช่ครับใช่
อ่าคิวมันยาวมาก
อืม
ทำไงเคสของคุณมันจึงจะได้รับความสนใจ
อืมอืม
และเคสมันต้องเป็นเคสเคสเดี่ยวเฉพาะบุคคล ถ้าเคสพ่วงเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะยากเพราะว่าเขาเขาอาจจะเกรงว่ามีพวก
ยากขึ้นอ๋อ
ฉวยโอกาสอยากที่จะ
อืม
อย่างเคสของผมเนี่ยแบบว่า
อืม
ได้รับการดูแลแบบดีมากเลยแล้วก็เร็วด้วยนะฮะ
อืมห้าเดือนเหรอฮะของพี่เอง
เรียกไปสัมภาษณ์ เรียกไปสัมภาษณ์เสร็จไม่นานก็ออกเอกสารพิเศษให้ก็เรียกว่า
อ๋อ
เลเซ่พาสเซ่
อืม
คือเป็นพาสปอร์ตพิเศษ
อืม
ที่
อันนี้เขาเขา
รัฐบาล
เอ่อพอพอพอได้มาปั๊บนี่เขาเขาส่งมาถึงสถานที่ในในในลาวเลยแหละฮะที่พี่ได้เนี่ย
ออกให้เฉพาะ อ๋อเขา เขาก็เรียกผมไป
ที่สถานทูต
ไป ไปถ่ายรูปที่สถานทูตเลยนะ
อ๋อที่ที่ที่ลาวใช่ไหมฮะ
ครับครับสถานทูตในเวียงจันทร์
อ๋อ ในอืมอืมครับดูเหมือนว่า
ฉันพูดไปผมไม่แน่ใจว่าจะทำให้เขาทำงานยากขึ้นหรือเปล่าเนี่ย